ลำพึง
คุณมาหรือยัง
อีเวนเอ้ยทักกูแต่ละคำคุณหมาหรือยัง ชุ่ม ก็สวย เธอจ๋าน่ารักจังเลยเกิดมาไม่เคยเจอกันแม่นางทำไมเนื้อหนังแม่นางนิ่มขนาดนี้
มันเหี่ยว
โอ้ย กูไม่นึกไม่ฝันเลยแต่ชมแต่ละทีแม่ทำไมหนังแม่นางทำไมนิ่มอย่างนี้มัน
ตัวเอง
โอ้อีตัว
เฮ้ย
อะไรนะตัวเอง
เขาจะบอกอะไรให้นะ
จ๋าว่าไงจ้าตัวเอง
ถ้าตัวเองได้กับเขาแล้วต่อไปตัวเองก็จะสบาย
แสดงว่าแม่นางจะเป็นคุณ
เพราะว่าอีกไม่กี่ปีเขาก็จะมีเงินเดือนกินแล้ว
โอ้โหแสดงว่าแม่นางจะ
ปีแรกก็500
ฮะ
ปีต่อไปก็ขึ้น600 700 800 900จนถึง 1,000 บาท
ที่
ต่อไปมันก็ไม่ต้องเล่นลิเกเดี๋ยวกูมีเงินเดือนให้มึงกิน
แม่นางจะทำงานอะไรได้เงินขนาดนั้น
เงินเดือนคนชรา
แม่นางเอ้ยลักษณะอย่างนี้ไปอยู่วัดม่วงด้วยกันกับพี่ไหม ที่นั่นเป็นบ้าน
ไม่ไปโรงวัดม่วง
ทำไมสิ
คนเขาขี้ขโมย
คนเฒ่า แม่นางน่ารักเหลือเกินปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จริงถามอายุเขาบอก
โอ้โหเอาแค่ธรรมดาไม่ต้องถึงขนาดตอแหลก็ได้ นางอายุเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ดาริงก็มา
ดาริง สัวสูดีสูสีกันซะ
ป้า
ฝรั่งจะรู้เรื่องกับเราไหม
พูดจาน่าเกลียด
โอ้โหกับกูนี่ปัดจากกระแมงวันเลยชีวิต
ตัดเขาไล่เกินไป
Yes, thank you very much.
เห็นไหม
You happy, have me be happy. โอ้ you เอาไประวังเหนียงจะติดกันเหนียงจะ โอเค
Mouth to mouth.
โอ้ยสงสัย you จะระเบิดถังขี้ไอด้วย you มีจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณมากพี่สาวพี่ชายนะครับเป็นคนต่างชาติจะให้ความสนใจขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดีค่ะคุณพี่ อย่าเยอะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่สาวขอบคุณมาก
กลับไปถามเมียคุณดูเสียก่อน ถามด้วยแน่นอน ว่าหล่อนจะยินดีไหม
อาย ผัวอายผัวอายผัวอายแม่ เฮ้ย บอกว่าบอกมึงแล้วเขายืนนานแล้วเอา เออเนาะชีวิตเลย อาย โอ้ยเล่นเหมือนโจ๊กเลยแม่เป้งเอ้ย แม่มีการอายอ่ะอายหันหลังไปชน โอ้ยชนนั่งล้านนี่แม่เป้งโอ้ยหัวล้านชนนั่งล้านเลย อีแม่เป้งเอ้ยทำไมทำคือแท้ โอ้ยเล่นเหมือนตลกเลยน่ะหันไปก็ยินเสียงดังปึกกว่าทีเดียว โอ้ yes
ลักษณะนี้ไม่ได้ เล่น
และ
จริง
ไม่เชื่อหรอกไม่ได้เล่นนกหันไปกูได้ยินเสียงดังปึ๊กเมื่อกี้
ไม่รู้จะเขินอะไรกูนักหนา
มายืนอยู่ข้างหน้าแม่สะท้อนวาบวาบวาบเลย
ว่าจะเอายังไปยืนหน้าแผงกูอยู่เลย
เอ้าแม่นางขายเห็ดเหรอ
ขายเห็ดอยู่ตลาดรถไฟ
แล้วเป็นยังไงเขาซื้อเห็ดเหรอ
เฮ้ยไปขอตังค์กูอีก
นี่จะบอกนะหนึ่งในนั้นเป็นผัวของแม่นาง โอ้โหสภาพโอ้ย
ขอตังค์จะบาท
ขอตังไปทำอะไร
เพราะกูไม่ให้ยืนอยู่นั่นแหละ
โอ้
แกงามเนาะ ว้า มึงเอ้ยคำนี้เท่านั้นแหละขอบาทเดียวกูให้20
โอ้โหมึงนี่น้อยคนเสือนคือจริงๆขอบาทเดียวยืนท่านี่มึงให้20โอ้โหถ้าเขาเดินอย่างนี้มึงจะให้เท่าไรเนี่ยไม่ได้ ขอตังค์เด้อ
กูต้องดูก่อนความประพฤติ
มึงไม่ต้องรู้ความประพฤติเดี๋ยวขนาดเนี่ยมึงอยากจะรู้แล้วประพฤติได้ขนาดไหน ขนาดนี้ มึงเอ้ยอย่าให้เราเชียว
ถ้ามึงมาขนาดนั้นกูก็ต้องเหมือนกันนี่นะวะ
แม่ทำยังป๋าโลมาเลยคุณครับคุณน่ารักจังเลย
ขอบคุณมากนะ
ผมพูดเล่น พี่เจอคุณครั้งแรก
สรุปว่าคุณจะจีบฉันใช่ไหมคะ
ผมรัก ผมคิดถึงมากผมอยากจะถีบคุณจังเลย
จีบมาสิ
อยากจะจีบคุณมากในชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยเจอใครสวยเท่าคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ถามจริงๆสวยหรือว่าคนอื่นยุให้สวย
ข้างบ้านจุกคอมึงได้ยุ พ่อตาย
พ่อผมตายนานแล้วพ่อก่อนตายบอกว่าให้เอาเพื่อนพ่อกลับไปด้วย แม่นางมองหาใครหรือ
เพื่อนพ่อมาด้วยเหรอ
มาสิ
ไหนวะ
มึงนั่นไง
เฮ้ย ไอ้บ้า
แม่
มึงจะหาว่ากูเป็นรุ่นเดียวกับพ่อมึงเหรอ
อ้าวพ่อกูก่อนตาย
โอ้ ยกูไม่ได้เป็นเพื่อนพ่อมึงกูเป็นน้องพ่อมึงตั้ง2 ปี ขี้โคก
น้องพ่อกู2 ปี
เออ
พ่อกู80แล้วนะ
ฮะ
80แล้วนะหรือว่ามึงอายุเท่าไหร่เนี่ย78เนี่ย
ไอ้อะไม่ถึงดอก
อายุเท่าไหร่น้อง
8
ฮะ48โอ้ อาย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 โอ้ยอายโอ้ยแหมอายมันก็เท่าเมาหมากเลยนะมึงเนาะ เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ถูกก็แหละ48
อะไรสิ มึงพูดดังๆมึงอายใครวะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
ยังไงพูดยังทำไมบอกว่า48
28
48
48อีเวนเลยโอ้ย แหมพูดดังๆก็ได้เขาไม่มีใครว่าดอกแม่เธอจ๋าเจอเธอครั้งแรกพี่ไม่รู้จะทำยังไงดีพี่คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งพี่อยากให้น้องมาร่วมร้องกับพี่
โอเค
มึงจะก้าวหนีกูไปไหน แม่นางเอ้ย ท้องเท่าไรไม่รู้จักดี ยน คนจักกะแล ถ้าไม่ถอนเห็นทีก็แย่ จริงๆนะแม่คุณเอ๋
โอ้มึงตาย
ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยทำไมยาวจัง
กูโกนแล้ว
มีเพลงโอ้โหไม่น่ามีแหลมแหลมบ่อยเห็นด้วยพี่มีเพลงหนึ่งอยากร้องกับน้อง
เชิญลองมาได้เลยอ่ะ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
หอมจึงจะนอนแล้ว
เอาพูดภาษาคนสิจ๊ะ พร้อม
อันนี้หนูพูดภาษาวัยรุ่นชาวห้างเซ็นเตอร์พอยต์ก็พูดกัน
โอ้โหเซ็นเซ็นเตอร์พอยต์
เซ็นเตอร์พอยต์คุณพี่รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จัก
คุณพี่ไม่รู้จักห้างเซ็นเตอร์พอยต์บ้านหนูก็มีแต่มอลแล้วนะคะ
แล้วโอ้โหมองมึงน้อง มองของน้องทำไมมี
แสดงว่าคุณพี่ไม่รู้จักห้างเดอะมอลล์
อ่าฮะ
แสดงว่าบ้านคุณพี่มีแค่ห้างโลตัสนะคะ
โลตัส ลิ้นมึงนี่น้องแม่เธอจ๋าอยากจะร้องเพลงคู่กับเธอสักเพลง
เชิญเลย
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากทำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที อ่า มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากกันที่ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีเอ้า ทำไมมันแรงขนาดนี้แม่เอ้ย มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากจะพิชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที